สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
คนมีองค์
คนมีองค์ค่ะวันนี้เสนอตอน
ถ้าโดนคุณไสยมนต์ดำนะ ถ้าคิดนะว่าโดนคุณไสยมนต์ดำให้รีบแก้นะ ให้รีบตรวจ หลายๆคนนะชอบทิ้งเอาไว้ พอทิ้งไว้เสร็จแล้วมันเพ้อตอนหลัง เพ้อคืออะไร เพ้อคือเพ้อแบบ จิตใจมันไม่อยู่กับร่องกับรอยอ่ะ มันบอกได้แค่นี้นะ แล้วมันรู้สึกแปลกๆว่า ไอ้จิตใจที่ไม่อยู่กับร่องกับรอยตรงนั้นน่ะ มันเหมือนกับว่า มันไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบว่ามันคุมเหมือนเหมือนคุมอาการตัวเองไม่อยู่ มันเหมือนกับว่า มันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา คือถ้าคุณคิดว่าคุณโดนอ่ะ คุณควรที่จะแก้ นะ อืม
ต้องต้องมาตรวจก่อนว่าโดนจริงหรือเปล่า
ใช่ เพราะว่า
กับอาจารย์ที่สามารถสื่อได้นะ
เพราะหลายๆคนน่ะ พอพอหลายๆคนสงสัยว่าตัวเองโดนน่ะ ก็ก็ไม่ไม่ไม่ยอมรีบตรวจ ก็แปลกใจ ผมก็ไม่เข้าใจว่าจะดองเอาไว้ทำอะไร
จริงๆเรื่องโดนของเนี่ยมันก็เป็นเรื่องอะไรที่อาจจะรู้สึกรำคาญหรือทรมานนะคะ มันคือคนธรรมดาทั่วไปอ่ะถ้าโดนเราก็ไม่สามารถแก้ได้หรอก
อืม เพราะจิตไง
ไม่แก้เองไม่ได้
ใช่ เพราะว่าจิตมันเหมือนกับว่าจิตนิ่งไม่พอ แล้วเวลาตรวจเนี่ยต้องให้อาจารย์ตรวจ มีนะ มีคนมาถามผมเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันทุกวันเรื่องการโดนของ
อ่ะอย่างเมื่อเช้า
ผมก็บอกว่า อย่างเมื่อเช้ามีโทรมาอย่างเงี้ยนะ คือผมบอกได้แค่ว่าคนเราอ่ะ ถ้าถ้าโดนของหรืออะไรเนี่ย ให้รีบตรวจ ตรวจเพื่ออะไร ตรวจเพื่อหาหาหนทางให้เจอ แล้วให้รีบแก้ เพราะถ้าไม่แก้ มันเหมือนหมักหมมและสะสมเอาไว้ มันทำให้ตัวเองแย่ แย่นี่คืออะไรรู้ไหม แย่นี่คือเหมือนกับว่าอาการมันเพ้อ มันเหมือนกับว่าโดนคนเนี่ยคอยตามทำร้าย ตามร้าน ประสาทมันหลอนอะว่างั้นเถอะ อาการมันหลอนๆ แล้วมาหา มา มาหาผมมาเจอผมเนี่ย ผมมามาที่ปลายเหตุแล้ว สถานการณ์ผมมัน มันไม่ใช่ว่าจะแก้ได้ตลอดทุกทาง เพราะว่าถามว่าถ้าผ่านแก้ผ่านโทรศัพท์ได้ไหม มันแก้ผ่านไม่ได้หรอกนะ ถามว่าแก้
เอาแล้วถ้าเกิดตรวจตรวจว่ามีของทางโทรศัพท์
ก็ต้องทำเตรียมทำพิธีแก้
ทางโทรศัพท์ทางวิดีโอคอลได้ไหม
เออได้ตรวจได้แต่ว่า
อืม
ไอ้ตรวจตรงนั้นน่ะตรวจได้แต่ว่าตรวจแล้วอ่ะถ้าถ้าเรารู้แล้วมั่นใจแล้วว่ามันใช่นะ
ให้รีบมาหาอาจารย์
ใช่ต้องรีบแก้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม
อืม
มีหลายๆคนนะโทรมาหาผมแล้วก็บอกว่าอาจารย์นะหนูจะมาวันนี้วันนี้วันนี้บางคนนะผ่านมาสามปี ผมบอกเลยนะถ้าคิดถอนของนะของไม่ออกถามว่าทำไมไม่ออกมันลงกระดูกไปแล้ว ถ้ามันลงกระดูกเออสามปีขึ้นไปเนี่ยมันลงกระดูกไปแล้ว
สามปีเนอะ
แล้วสองภายในสองอาทิตย์สามอาทิตย์เนี่ยผมบอกเลยอาการมันจะเพ้อเพ้ออาการคนโดนของนะหนึ่ง
อืม อืมอืม
จิตมันไม่ค่อยอยู่กับตัว ไม่ค่อยอยู่กับตัวมันจะล่องจะลอยเพ้อเพ้อจะเห็นควันดำๆบางทีถ้าไม่เห็นควันดำๆก็เห็นเป็นตัวตนบางทีอยู่ดีๆใจมันสั่นๆบางทีเข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วมันเหมือนกับว่ามันไม่สามารถหมอไม่สามารถที่จะหาสาเหตุได้แต่ว่ามันรู้สึกมันปวดท้องมั่งบางทีมันรู้สึกมันปวดในขมับมั่งบางทีมันรู้สึกมันเหมือนมีอะไรมาจิ้มหัวตลอดเวลา ถามว่ามันมีไหมอาการอย่างเงี้ยมันมีแต่มันมีเสร็จแล้วอ่ะมันต้องแก้ถามว่าแก้นี่คืออะไรบางทีเนี่ยบางคนมองผมนะว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันงมงายผมบอกเลยนะ
ถ้าเจอกับตัวจะรู้สึก
ถ้าเจอจะตัวจะรู้ผมพูดจริง บางคนเนี่ยต้องเจอกับตัวรู้คือบางทีเนี่ยไออาการโดนของตรงนั้นนะบางคนมาตรวจกับผมเสร็จพอรู้ว่ามีองค์เทพนะหนีหายไปเลยก็มีผมเจอบ่อย มันมีสอบมันมีมันมีอาการซ้อนอาการอยู่ข้างในนั้นเรื่องของเรื่องอะ แล้วการดูอ่ะอาจารย์โอ้กับผมมันก็ไม่ได้นั่งมานั่งดูส่งเดชนะ เวลาดูอ่ะก็จะใช้แบบเอ่อตรวจด้วยพลังจิตพลังจิตนี่ก็คือเราจะมีอุปกรณ์ของเราเฉพาะของเรา ในการตรวจ บางคนมาถามเรานะถึงเทคนิคในการตรวจผมบอกได้เลยนะเทคนิคแต่ละคนนะไม่เหมือนกันเพราะอะไรเพราะการฝึกฝนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกถ้ามันไม่เหมือนกันแล้วอ่ะ
คือคือเข้าใจว่าอาจจะแบบว่าด้วยความที่แบบว่าเฮ้ยลองถามเขาดูหน่อยเดี๋ยวเขาตรวจเทพยังไงวะอะไรเงี้ย
เออมัน
ก็แชทเข้ามาว่าสวัสดีครับอาจารย์ผมอยากจะสอบถามว่าการตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ยทำยังไงเหรอครับ
อืมอืมอืม
สมมติมีอ่าบ้านคุณเนี่ยมีสูตรก๋วยเตี๋ยวมาจากโบราณโบราณสามชั่วคนเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะร้านเลยนะ
อืม
แล้วมีคนมาถามคุณเหนือบอกว่าก๋วยเตี๋ยวคุณเนี่ยใส่อะไรบ้างปรุงยังไงเหรอ คุณจะตอบไหม
อืม คือผมพูดเลยนะ บางทีถึงผมพูดไปอ่ะเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอกเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
เพราะวิธีมันเฉพาะไงมันมันเป็นพลังจิตมันเป็นสมบัติประจำตัวของพวกแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ๋อเข้าใจแล้วคือวิธีการตรวจองค์ตรวจเทพหรือว่าตรวจว่าคุณใสเป็นยังไงเนี่ย
อืม
บางทีเราบอกไปเขาก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดี
อืม
เพราะว่าไม่ได้มาเป็นลูกศิษย์เต็มตัว
มันไม่ใช่ลูกศิษย์เต็มตัวต่อให้เป็นลูกศิษย์เต็มตัวบางคนก็ยังไม่ได้ไปเอาพูดตรงๆนะเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นเรื่องของบุญภาวาสนาส่งว่าบุญภาวาสนาส่งนี่คืออะไรหนึ่ง
อืม ใช่
คุณสร้างบารมีถึงพร้อมไหมสองคุณมีบุพเพบุพเพกับอาจารย์ไหมบุพเพหมายถึงว่าเคยเป็นศิษย์เป็นอาจารย์กันมาไหมเคยได้ศึกษาแนวทางนี้ไหมเท่านั้นเองเพราะแนวทางแต่ละแนวทางก็ไม่เหมือนกันอีกนะ นะไม่เหมือนกันจริงๆนะไม่เหมือนกันถามว่าไม่เหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่า จะให้เหมือนกันได้ยังไงในเมื่อคุณก็มาจากอีกที่หนึ่งผมก็มาจากอีกที่หนึ่งแล้วคุณไปไปไปกราบไหว้อีกสำนักหนึ่งแล้วคุณก็จะถามอีกสำนักผมซึ่งความรู้มันก็คนละแนวกันถ้าในเมื่อความรู้คนละแนวกันเนี่ย
อ๋อใช่มีลูกศิษย์เขาเรียกมีอาจารย์อยู่แล้วด้วยแล้วจะข้ามหน้าข้ามตามาถามเราทำไม
เออ เออการจะถามเราก็ต้องเป็นสิทธิ์ของเราแต่ถ้าไม่ใช่สิทธิ์ของเราถามไปก็เท่านั้นครับเพราะอะไรเพราะว่า
หมายถึงว่าหมายถึงว่าจะถามเนี่ยเป็นเป็นลูกศิษย์หรือเปล่าถ้าเป็นลูกศิษย์เนี่ยแล้วอยากจะเรียนการตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ยก็จะสอนให้ใช่ไหม
ผมไม่ตอบอืม เออ ใช่
อืม
อืมเพราะว่าวิชาแต่ละวิชานี่เป็นสมบัติของแต่ละคนใช่คุณเอาอย่างนี้ดีกว่าร้องโซฮาเนี่ยร้องไม่เหมือนกันสักคนหนึ่ง แต่ถ้าคนร้องที่ติดใจเพราะเนี่ยคนนั้นก็อยากได้วิชานั้นไปแต่ถามว่าก่อนจะได้วิชานั้นคุณต้องทำไงคุณต้องไปเป็นศิษย์ของเขาแต่ถามความรู้สึกว่าไอ้วิชาต่างๆเนี่ยต่อให้คุณไม่รู้ลึกไม่รู้อะไรเนี่ยแต่ถ้าคุณได้ได้เข้าไปศึกษากับอาจารย์อาจารย์สามารถสอนให้ได้แต่ลีลานั้นไม่เหมือนกันทั้งลูกศิษย์ทั้งอาจารย์ทุกอย่างไม่เหมือนกัน
อืม
ความเก่งมันมาเป็นเฉพาะทางมันมันไม่ใช่ว่าจะได้มาโดยแบบไอ้นี่โดยที่ว่าเออเทวดาฟ้าให้โดยตรงนะ มันได้มาจากการค้นค้นคว้าแล้วค้นหาด้วยตัวเองหนึ่งสอง
อ่า
ต้องมีอาจารย์เองด้วยหนึ่งและอาจารย์เนี่ยจะต้องดีด้วยถึงจะได้วิชานั้นมา
แล้วตรงนี้อาจารย์ท็อปสามารถบอกได้ไหมว่าอาจารย์ศึกษายังไงเรื่องตรงนี้
ต้องไปเรียนต้องไปเรียนต้องไปเรียนแล้วเมื่อคุณได้แนวแล้วแนวนั้นคุณต้องเอาไปปรับประยุกต์ของตัวเองเขาเคยพูดผมเคยมีคนพูดกับผมคำหนึ่งนานแล้ว
บอกไม่ได้
แกเป็นเด็กเพาะช่างนะแกพูดขึ้นมาคำหนึ่ง อาจารย์ อาจารย์ไปเรียนนะ เรียนมันทุกวิชาเรียนมันให้หมด แล้วลืมถามว่าลืมได้ยังไงลืมเสร็จแล้วอาจารย์เอาวิชาเหล่านั้นอะรวมกันให้หมดแล้วเป็นวิชาของท่าน
อืม
ผมก็นั่งคิดในใจมันมันคืออะไร
อืมวิชาของตัวเอง
แก
การเรียนไพ่ยิปซีสัตตเลขลายมือโหงวเฮ้ง
อืม
อะไรให้หมดเลยเรียนอ่าคัมภีร์อะไร อะไรนะเยอะแยะ
อืม
เลขเจ็ดตัวสี่ฐานเลขเจ็ดตัวเก้าฐานเลขเจ็ดตัวสิบเอ็ดฐาน
อืม เมื่อเรียนให้หมดแล้วแล้วลืมทุกอย่างให้หมดลืมทุกอย่างให้หมดแล้วหาตัวเองให้เจอ แล้วนั่นน่ะจะเจออ่ะจริงๆนะจริงๆมนุษย์ไม่มีอะไรมนุษย์มีพรสวรรค์แต่เดิมนอกจากพรสวรรค์แล้วมนุษย์ต้องมีพรแสวงมีพรแสวงแล้วมนุษย์ต้องมีแนวเมื่อมีแนวแล้วสามอย่างนี้รวมกันแล้วตัดทุกอย่างทิ้งให้หมดแล้วสุดท้ายจะเจอแนวของตัวเองอันนี้เรื่องจริงอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหม
อืมอืม
ไปสำนักอารยดาบสกับอุทกดาบสอารยดาบสอารยดาบสกับอุทกดาบส ไปแล้วสุดท้าย ท่านต้องทิ้งวิชาทั้งหมดออกหมด แล้วสุดท้ายท่านถึงจะเจอทางไปนิพพาน ถามว่าเพราะอะไรเพราะแนวมันไม่ใช่ของใครมันเป็นของท่านโดยตรง แนวของใครก็ของมันอ่ะจริงๆนะ ผมทำไมถึงมาย้ำมาเตือนว่าคนที่โดนของควรรีบไปตรวจเมื่อตรวจเสร็จแล้วควรรีบแก้ถ้าไม่แก้สุดท้ายแล้วมันอยู่ฝังฝังเนี่ยมันเหมือนมันมีอาการหนึ่งเพ้อ สองนะ เพ้อมันรู้สึกเหมือนไม่ใช่ตัวเองมันรู้สึกว่ากลางค่ำกลางคืนนี่ต้องเดินมันเป็นอย่างนี้จริงๆมันเดินเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าของเราเนี่ย
อืม
ถ้าเขาเป็นผีเขาจะหาของกิน เขาจะพาร่างสังขารของคนที่เขาอ่ะเข้าไปสิงอ่ะพาไปด้วยอันนี้เรื่องจริงนะ
ค่ะ
สอง บางทีรู้สึกเจ็บปวดโดยไม่รู้ตัวบางทีเจ็บปวดที่ท้องย้ายมาที่หลัง บางทีก็รู้สึกปวดที่ขามันกระตกขึ้นมา มันเป็นเรื่องของกรรมเวรที่เราเคยสร้างมาแต่เดิมก็จริง บางทีเนี่ยคนที่โดนเนี่ยควรจะหาวิธีแก้ รีบแก้ซะมากกว่าการที่มานั่งถามพอถามเสร็จแล้วมันไม่มีประโยชน์ถามว่าไม่มีประโยชน์เพราะอะไรเพราะตัวเองไม่ได้แก้สักทีนึง
ค่ะ อ่าเนี่ยบางทีนะอาจารย์โอจะเสริมนิดนึงว่านอกจากที่จะมาตรวจกับเราแล้วเนี่ย
อืม
คือมันคาบเกี่ยวกันระหว่างอาการสองอาการก็คือการมีองค์มาจับ
อืม
กับการโดนโดนคุณไสย
นอกจากโดนคุณไสยแล้วผีเข้า
ผีเข้าก็มี
มันต้องมีมันมี
ต้องมาตรวจก่อนถึงจะรู้ว่าคุณเป็นอะไร
ใช่ นั่นแหละนั่นแหละคือคำประเด็นเลยประเด็นก็คือคุณต้องหาให้เจอก่อนว่าข้างในนั้นมันคืออะไรถ้าคุณหาไม่เจอนะคุณจะไปนัดคนนู้นคนนี้คนนั้นตรวจส่งเดชไม่ได้เพราะอาจารย์แต่ละคนนั้น คุณจะต้องเข้าไปหาเขาขาเขาเพราะอะไรถ้าเขาชำนาญเขามองปุ๊บเดียวเพียงหางตามองปุ๊บเดียวเท่านั้นเขารู้เลยว่าผีหรือผีหรือเทพหรืออะไรแล้วเขาจะไล่ให้ทันที
ค่ะอย่างอาจารย์ท็อปเนี่ย
อืม
มีคนที่เอ่อผีผีสิงใช่ไหมผีเข้า
ผีเข้าเออ
มามามาหาเยอะนะแล้วแล้วก็จะมีอาการแบบเป็นไงบ้างคะอาจารย์ท็อป
ก็ร้องทุรนทุรายมั่งบางทีก็อ้วกออกมามั่งมันอยู่ที่ว่าแรงขนาดไหน
แล้วก็ไม่กล้าสบตาใช่ไหม
ชายไม่กล้าสบตามันแล้วแต่คนเอาละนะติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่
อืม
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะหรือจะมาตรวจองค์ตรวจเทพหรือจะมาดูตรวจดูว่าโดนอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็มาได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับเอาแหละนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ